เอ คนในคาราวานฉันไปไหนกันหมดนะ
สิบเจ็ดใช่ไหมล่ะ
นี่เจ้าทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่าย
เอ๊ะ มันเสียงไอเวสเลย
นี่ไงถามถิงถิงถามท่านถิงถิง
เอ๊ะ
อ่ะ
สวัสดีสหาย
สวัสดีถิง
สวัสดี
ฉันพาผู้ฉันพาลิงแสมมา
ฮะ ทำไมไปเรียกเขาลิงอย่างนั้นน่ะเวส
เออท่านช่วยคุยให้ข้าทีทำไมเขาดูถูกข้าอย่าง
ไม่
เออทำ
เงี้ยข้าเป็นคนเอเชียข้าผิดตรงไหนเนี่ย
ไม่ใช่
ทำไมถึงดูถูกรูปร่างหน้าตาเขาอย่างนี้น่ะเวส
ถูกต้องท่าน
ทำไมเป็นคนอย่างนี้น่ะ
ท่านคุยให้ข้าที
ข้าขอโทษนะข้าแพ้เสียงในหัว
เจ้าต้องขอโทษเขา
ข้าขอโทษเขานะไม่ได้ขอโทษเจ้า
โอเค แล้วไป
ร้อย
เอาล่ะถิงถิงช่วยดูเขาหน่อยนะ
แล้วกูเพิ่งเห็นหน้า
บัตรให้เสร็จชาลอตรีบทำให้เสร็จชี
แล้วไงต่อท่าน
เสร็จแล้วก็ออกมาแล้วก็
ยู ยูอิเมจลิงนี่คืออะไรท่านข้าไม่เข้าใจอ่ะ
ฉันไม่รู้ฉันไม่เห็นหน้าต่างเดียวกันไอ้ถิงถิงจัดการหน่อยสิ
อ๋อข้าเห็นแล้วข้าเห็นแล้วยูเขาให้ข้าเอ่อใช้เอ่อเป็นรูปหน้าตาของข้าข้าต้องไปวาดท่านเถิงเถิงอู้ท่านมีชุดเอ่อแผ่นดินใหญ่ด้วยเหรอท่าน
อะไรหรือ เออแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ถิงถิงน่ะอ่าท่านเป็นคนเอเชียหรือ
เดี๋ยวนะ คือตะกี้เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ ขอ
ท่านท่าน
ขออีกทีสิ
ท่านเถิงเถิง
ข้าชื่อถิงถิง
เอาข้าขอโทษข้าจำชื่อใครไม่ค่อยเก่ง
อ่าท่านท่านอ่าท่านซามูเอลใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
ชื่ออะไรนะ
ทำไมท่านซามูเอลทำไมท่านถึง
ข้าชื่อซามูเอล
ซามูเอล
ซามูเอลแต่ว่าท่านเป็นคนเอเชีย
ใช่ ข้าเป็นคนเอเชียแม่ข้าเป็นคนเอแม่แม่ข้าเป็นคนไทยใหญ่พ่อข้าเป็นคนในยุโรปข้าเลยเป็นลูกครึ่งหน้าตาข้า
ภาคไหนเนี่ย
อ๋อ
ได้แม่ส่วนชื่อข้าได้พ่อ
ข้าขอมองหน้าอีกทีนะ
ได้เลยข้าไม่เป็นการรบกวนท่านถิงถิง